แพง เหรียญละพัน รับซื้อ ห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบ หายาก สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ติดตาม ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ สวัสดีและก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะเนาะกลับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญ เอฟ ซี ฮะซื้อแพงซื้อแพงถึงเหรียญละ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว สำหรับเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอประกาศรับซื้อเหรียญห้าบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านี่คือเหรียญจริงๆที่ป้าปานั้นได้นำมาเป็นตัวอย่างในคลิปวิดีโอนี้ เอฟ ซี ฮะก่อนเข้ารายการฮะ ก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของป้าปาด้วยเนาะนะฮะนะกดติดตามช่องของป้าปาทั้งหมดไว้เลยเวลาป้าปาสร้างคลิปวิดีโอเผยแพร่ออกไปคลิปวิดีโอจะได้ไปแจ้งเตือนที่ท่านนะจะไปเด้งแจ้งเตือนที่ท่านแล้วท่านที่ต้องการที่จะขายเหรียญหรือว่าท่านที่ต้องการจะซื้อเหรียญในช่องของป้าปาเนี่ยสามารถจะดูคลิปช่องของป้าปาได้นะฮะประมาณนั้นเลยเนาะหากคนต้องการขายนักสะสมไม่ว่าจะเป็น ทุกสาขาอาชีพเลยนะฮะที่หากมีเหรียญต้องการขายประมาณนี้ท่านจะได้ส่งรูปเหรียญตรวจสอบประเมินราคากันนะฮะ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวป้าปาให้ดูช่องทางการติดต่อนะบางคลิปวิดีโอนี้ป้าปาไม่ได้ขึ้นรูปโปรไฟล์ไลน์ติดต่อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะฮะเดี๋ยวป้าปาจะให้ดูช่องทางการติดต่อ ไอ ดี ไลน์ตรงนี้กันไปเลยเนาะ หรือใครที่ต้องการดูตอนนี้ก็ได้ เอฟ ซี ให้ดูก่อนก็ได้เอาก็ถ้าก่อนจะดูเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมเหรียญละพันใช่ไหมเอ่ยนะก็ประมาณนี้เลย เอฟ ซี ฮะนะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์กันก่อน จดไว้ เอฟ ซี นะฮะจดไว้ หรือใครที่ดูไม่ทันใช่ไหมก็สามารถรีคลิปกลับไปดูได้ ไอ ดี ไลน์ หลักๆเลย เอฟ ซี ฮะก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ฮะปอป่าใช้ตัวเลขทั้งหมดเลยเห็นไหมเอ่ยนะเป็น ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง เนี่ยนะฮะ ไอ ดี ไลน์ จดไว้ก่อน หรือใครที่หากมีเหรียญที่ปอป่าประกาศรับซื้อไปจริงๆแต่เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ไม่เป็นฮะก็สามารถที่จะใช้เบอร์โทรนะฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง เช่นเดียวกันนะโทรเข้ามาได้เลย เอฟ ซี ฮะแต่ขอนิดนึงนะฮะท่านที่จะโทรนั้นท่านต้องมีเหรียญที่ปาปาประกาศรับซื้อไปก่อนนะฮะเราไม่โทรมาแล้วเออถามแอดมินสเปะสปะไปเนี่ยบางทีแอดมินเขาไม่มีเวลาว่างพอนึกออกไหมครับเพราะว่าแอดมินคนเดียวต้องตอบรับทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายเหรียญฉะนั้นใครที่จะโทรมาจริงๆโทรได้ เอฟ ซี ฮะนะเดี๋ยวแอดมินเขาจะแนะนำท่านเองโทรได้แต่ท่านต้องมีเหรียญที่ปาปาประกาศรับซื้อไป อย่างเช่นคลิปนี้ปาปาประกาศรับซื้อเหรียญห้าบาท ครุฑเก้าเหลี่ยมปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า เอฟ เสียก่อนจะดูเหรียญที่มีราคาหลักพันนะฮะ เดี๋ยวเราดูเหรียญที่ซื้อขายตามท้องตลาดเหรียญกันก่อนนะฮะ เริ่มต้นที่เหรียญละเท่าไหร่ แล้วมายังไงจึงมาจบที่เหรียญละ หนึ่งพัน บาท พอดีปะปาไม่มีเหรียญตัวอย่างใน เอฟ ซี สำหรับเหรียญผ่านการใช้งานนะคือเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าเป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่เก้า เอฟ ซี นี้ เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้ผลิตออกใช้หมุนเวียนตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า สิบหกเรื่อยมานะฮะ ก็มียอดจำนวนการผลิตออกมาราวสัก ถ้าปะป่าจำไม่ผิดก็ราวสักสามสิบแปดล้านเหรียญนะฮะสามสิบแปดล้านเหรียญ โอเคเนาะก็สำหรับใครที่มีนะฮะ สำหรับใครที่มี ผ่านการใช้งานแล้ว ปะป่ารับซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละเริ่มต้นใน เอฟ ซี อันนี้ปะป่ายกตัวอย่างให้ดูนะปะป่ามีแต่เหรียญไม่ผ่านการใช้งาน นะฮะถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานแล้วเนี่ย นะฮะถ้าหากเป็นผ่านการใช้งานสมบูรณ์ว่างั้นเถอะ ปะป่าก็เริ่มรับซื้อที่เหรียญละ สามสิบ สี่สิบ ขอบสมบูรณ์มาเรื่อยๆ เอฟ ซี ฮะหน้าหลังไม่มีสนิมก็จะเป็น ประมาณถึงห้าสิบบาทสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วแต่ย้ำนะฮะถ้าเหรียญขอบเสียเยอะๆบี้มาเลยเนี่ยอย่างนั้นเราไม่รับซื้อนะฮะนะก็เอาง่ายๆก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานแต่ว่าค่อนข้างสมบูรณ์ประมาณนี้แหละ ปะป่าก็รับซื้อ สามสิบถึงห้าสิบ บาทแต่ถ้า เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานจริงๆแบบนี้นะฮะไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ปะป่าก็เริ่มต้นรับซื้อนะอาจจะเป็นเหรียญเก่าเก็บกันบ้างใช่ไหมเอ่ยเราก็จะดูตามสภาพให้นะฮะถ้าเริ่มเป็นเหรียญที่อาจจะผ่านการใช้งานน้อย ก่อนนะฮะก็จะเริ่มที่เหรียญละหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบสูงมาเลยตามสภาพผิวเหรียญเลย เก้าสิบ หนึ่งร้อย นะฮะสำหรับเหรียญที่ ผ่านการใช้งานน้อยถึงผ่านการแบบเก่าเก็บร่วมประมาณนี้ เอฟ ซี เราจะเราจะดูตามสภาพให้นะฮะ แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานแบบคามือประปา เอฟ ซี ฮะนะ ไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้เลยราคาก็น่าจะเริ่มกันมาเรื่อยๆนะฮะเนาะต่อจากหนึ่งร้อยใช่ไหมก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต่อเหรียญนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเหรียญก่อนหน้าโน้นประปาประกาศรับซื้อแพงตั้งไว้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะฮะคลิปนี้ก็กลับมาอยู่ที่ประมาณเหรียญละสูงสุดหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นะ เอฟ ซี นะหรือยังไงดีจะให้รับซื้อถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทก็ได้นะฮะแต่ว่าเหรียญของท่านนั้นต้องต้องแชมป์โลกจริงๆนะฮะนะบางเหรียญถ้าแชมป์จริงๆปอปาอาจจะให้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเช่นเดียวกัน นะฮะขอเหรียญนี้ไม่มีคราบนะฮะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยไม่มีคราบเลยอย่างเหรียญนี้ปอปาก็ซื้อมาแพงนะฮะเหรียญนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ บาท นะหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเลยประมาณนั้นแหละ เอฟ ซี จำได้ไหมเอ่ยราคาที่ปอปาให้ไปจำได้เนาะผ่านการใช้งานแล้วเริ่มต้นที่เหรียญละสามสิบบาท นะฮะขอผ่านการใช้งานสมบูรณ์เริ่มต้นที่เหรียญ เหรียญละสามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทแต่ถ้าขอบบี้มาเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังอย่างนั้นเราไม่รับนะฮะขอผ่านการใช้งานสมบูรณ์เพราะว่าคือต้องเข้าใจนิดนึง นักสะสมที่เขามาซื้อเหรียญในช่องของปอปาเนี่ยปอปาแบ่งปันออกไปใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานค่อนข้างจะ แย่จัดๆเนี่ย คนที่จ่ายเงินในช่องของปอปาเนี่ยเขาก็ไม่ซื้อนึกออกไหมฮะไม่ใช่ปอปาจะยุ่งยากนะเออจะคัดแต่เหรียญดีๆอะไรประมาณนั้นไม่เชิงนะ เอฟ ซี คือเขาก็ไม่ซื้อช่องของปอปาเช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็ ขอผ่านการใช้งานสมบูรณ์ฮะเริ่มต้นที่เหรียญละสามสิบถึงห้าสิบถ้าผ่านการใช้งานน้อยจัดจริงๆแต่ผิวเดิมอยู่ด้านหน้าด้านหลังผ่านการตรวจสอบก็อาจจะได้หกสิบ เจ็ดสิบไล่ไปเรื่อยไปจนถึงหนึ่งร้อยนะฮะ ถ้าเริ่มไม่ผ่านการใช้งานแล้วก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบผ่านการใช้งานเริ่มสมบูรณ์นะอ่าไม่ผ่านการใช้งานสมบูรณ์นะก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบไล่มาเรื่อยจนไปจบที่หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบประมาณนี้แหละอ่ะ นะฮะเหรียญนี้ก็ไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกัน นี่ เอฟ ซี ดูเอานะฮะนะนี่คือไม่ผ่านการใช้งานที่ปารับซื้อมาประมาณเหรียญนี้น่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะฮะ เอฟ ซี ดูด้านหน้าด้านหลังใช่ไหมเออแล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่งให้ดูนะเหรียญนี้ก็คล้ายกันมั้ง เนี่ย เอฟ ซี โอเคเนาะถ้าระดับนี้ได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบอยู่แล้ว นะฮะหลักๆอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบจะขยับมาให้เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถ้าเหรียญของท่านค่อนข้างสมบูรณ์ระดับนี้ไร้คราบราดำเลยไร้สนิมเลยประมาณนั้นแหละนะ โอเคเนาะหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญที่มีราคาหลัก หนึ่งพัน บาทนะฮะที่ป่าตามหาอยู่ มาหยิบขึ้นมาดูเลย ด้านหน้าด้านหลัง เอฟ ซี ฮะด้านหน้านี่เหมือนกันทั้งหมดเลยทั้งสามเหรียญนะฮะด้านหน้านี่คล้ายกันทั้งหมดเลย อ่ะทีนี้เรามาดูจุดจ่ายตังค์ให้ เอฟ ซี จุดจ่ายตังค์นี่อยู่ด้านหลังนะพลิกมา เอฟ ซี ฮะ ให้ เอฟ ซี ปอปาเคยทำคลิปไปแล้วแหละนะแต่เป็นเรื่องธรรมดาเนาะปอปาก็มาทำควบไปเพราะว่าต้องตามหาเหรียญที่ผ่านการใช้งานด้วยแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานปกติธรรมดาแต่เหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญที่ ไม่ผ่านการใช้งานนะ แล้วก็ มีใบหน้าพญาครุฑที่สมบูรณ์ ให้ เอฟ ซี ดูเอานะฮะ สังเกตดูฮะ ใบหน้าพญาครุฑองค์เนี้ย สมบูรณ์จัดๆเลย นะจะบอกให้ ใครมีแบบนี้ เอาง่ายเลยใครมีเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมเนี่ย เอฟ ซี ลองไปพลิกดูด้านหลังด้านเดียวนะฮะ พลิกดูด้านหลังด้านเดียวด้านเดียวพอเลย ถ้าเห็นใบหน้าพญาครุฑสมบูรณ์แบบนี้ เอฟ ซี จะเห็นว่าพอดีกล้องเล็กปะปาไม่มั่นใจอยู่ไหนลองลองใช้กล้องเล็กสองจะเห็นไหมเนาะ เดี๋ยว เอฟ ซี ปะปาตั้งกล้องก่อนนะฮะ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี สังเกตดูที่ใบหน้าพญาครุฑนะฮะ เอฟ ซี เห็นไหมเอ่ย เอฟ ซี จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าผากไล่ลงมาฮะ ถึงคล้ายๆถึงดวงตา เอฟ ซี ฮะเราจะเห็นว่าชัดสมบูรณ์ทั้งหมดเลยนะแล้วใบหน้าอ่าก็คือง่ายๆเลยจนถึงดวงตาจนถึงจะงอยจมูกอะไรประมาณนี้นะ เอฟ ซี แม้กระทั่งปากของพญาครุฑเนี่ยนะฮะเขาสร้างมาให้ปากพญาครุฑนั้นอ้าแบบนี้ เอฟ ซี ลองดูนะฮะ นะ ใครที่มีแบบนี้ใบหน้าพญาครุฑสมบูรณ์แบบนี้ ปอปารับซื้อถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงนะเหรียญละ หนึ่งพัน บาท นะแต่ถ้าผ่านการใช้งานแล้วอาจจะเจอแบบนี้ใช่ไหมปอปาก็รับซื้อได้นะเหรียญละปั๊มก็ต้องไปดูตามสภาพด้วยนะฮะถ้าผ่านการใช้งานแล้วแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆสมบูรณ์แบบนี้เลยนะฮะ ปอปารับซื้อ ให้ราคาเหรียญละ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อย เหรียญห้าบาทพญาครุฑ เอฟ ซี ฮะโทษทีนะฮะเหรียญห้าบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าใครที่มีนะฮะ ถ้าสมบูรณ์แบบนี้ จุดเดียวคือใบหน้าพญาครุฑนะ เอฟ ซี ปอปารับซื้อให้สูงถึง หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียวใครมีก็สามารถติดต่อมาได้ เอฟ ซี ฮะนะเดี๋ยวปอปาจะดูเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งาน นะฮะ เอฟ ซี ดูให้ เอฟ ซี สังเกตดูนะฮะ เหรียญนี้ ใบหน้าพญาครุฑสมบูรณ์เดี๋ยวปอปาจะตั้งเคียงให้ดู เอฟ ซี สังเกตดูไหมฮะ ว่าที่นิ้วปอปากระดิกก็ไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันเหรียญเนี้ย เอฟ ซี ดูที่ใบหน้าพญาครุฑนะฮะ นะเขาจะลบเลือน ส่วนใหญ่แล้วต่อให้ไม่ผ่านการใช้งานเขาก็จะลบเลือนแบบนี้บางเหรียญก็เกือบสมบูรณ์แบบนี้แต่ว่าเขาจะไม่ชัดเจนอันนี้ถ้าดูดีๆจะเห็นดวงตาพญาครุฑเลยนะ เอฟ ซี นะฮะ เอฟ ซี เห็นความแตกต่างไหมไม่ผ่านการใช้งานเหมือนกันนะนะเออเอามาดูเหรียญที่สองนี่ก็ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ เอฟ ซี สังเกตดูไหมฮะ ว่าใบหน้าพญาครุฑทั้งสามเหรียญเนี่ยมีเหรียญนี้สมบูรณ์ที่สุด อ่ะแบบนี้ก็สูงสุด หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด ไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะ ต้องสมบูรณ์ระดับนี้เลยนะฮะ เอฟ ซี เห็นดวงตาพญาครุฑอย่างนี้เลยนะฮะถ้าอย่างเงี้ยปอปายินดีจ่ายเหรียญละ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว โอเคเนาะใครที่มีเหรียญห้าบาทพญาครุฑ เอฟ ซี นะก็ไม่ต้องเจาะจงจำเพาะเฉพาะเหรียญที่มีราคาหลักพันคือใบหน้าพญาครุฑสมบูรณ์อย่างเดียวนะฮะ เหรียญของท่านเนี่ย ต่อให้เป็นที่ผ่านการใช้งานมาแล้วสมบูรณ์นะหรือไม่ผ่านการใช้งาน เก่าเก็บยังไง เอฟ ซี เดี๋ยวปาแยกสภาพให้จนถึงเหรียญที่ใบหน้าพญาครุฑสมบูรณ์แบบเหรียญเนี้ยปอปารับซื้อทั้งหมดเลยนะฮะใครมีก็สามารถส่ง เหรียญตรวจสอบประเมินราคากันได้นะฮะ เอฟ ซี ช่องทางการติดต่อใช่ไหมฮะก็เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ที่ปาให้ดูครั้งแรกนะฮะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง นะนี่คือ ไอ ดี ไลน์ เอฟ ซี เบอร์แรกเลยนะฮะใครที่มีก็สามารถ มีเหรียญต้องการขายเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ได้ นะ โอเคเนาะประมาณนี้แหละที่จริงปอปามีสองเบอร์เบอร์ล่างก็มีแต่ปอปาใช้หลักๆเบอร์นี้ให้นะใครจะใช้ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง ก็ได้หรือไม่จะย้ายมาเบอร์ล่าง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ นะฮะก็ปอปามีเบอร์เบอร์ ไอ ดี ไลน์ ทั้งสองเบอร์เลยนะแล้วก็เป็นคู่ เอฟ ซี เห็นไหมฮะเบอร์โทรและเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ตัวล่างเนี่ย เป็นเบอร์เดียวกันเห็นไหมเอ่ยนะฮะชอบเบอร์นี้ก็ใช้เบอร์นี้เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้หรือเบอร์บนก็เบอร์เดียวกันตัวหนังสือสีแดงตัวเลขสีแดงเห็นไหม ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง เบอร์เดียวกันเลย ถนัดเบอร์ไหนก็เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เบอร์นั้นนะแล้วก็ ถ่ายรูปเหรียญของท่านทั้งด้านหน้าด้านหลังแต่ละเหรียญให้ชัดเจนนะ เอฟ ซี ส่งให้แอดมินตรวจสอบประเมินราคาเบื้องต้นนะตกลงกันได้บ้างเบื้องต้นเดี๋ยวแอดมินเขาจะมอบที่อยู่ให้ท่านไปทาง ไอ ดี ไลน์ แล้วท่านก็ส่งเหรียญของท่านมาตามที่อยู่ช่องของปอปาโอเคไหมฮะ คลิปนี้ปอปามาประกาศรับซื้อเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าไม่ว่าจะผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานยังไงนะฮะรวมถึงเหรียญที่มีใบหน้าพญาครุฑค่อนข้างสมบูรณ์แบบนี้ปอปารับซื้อให้ราคาสูงถึงเหรียญละ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว ก็ก่อนจากกันไป เอฟ ซี นะฮะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ช่องของปอปาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอที่ปอปาจะเผยแพร่ คลิปต่อไป โอเคเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะเพื่อคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ